สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineนะครับผมก็จะมารีวิว สินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าสีแดงนะครับ นะก็มีโฉมใหม่ก็คือตรงหน้ากากนะครับ นี่ครับออกทรงมาสวยมากครับผมมีไฟหน้าแบบกุญแจนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ มีแตรนะครับผม มีบังโคลนนะครับ บังโคลนท้ายเพิ่มขึ้นมานะครับ ผม ส่วนต่างก็จะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับรูชาร์จพับเก็บได้นะครับ เบาะขึ้นลงได้นะฮะ มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้1ตัวนะครับ smart charge กับไฟบ้านทั่วไปนะครับ ตอนนี้ขนาดล้อ8นิ้วนะครับผม กำลังไฟ 29 โวลต์นะครับ 29.4 โวลต์นะครับผม ชาร์จก็นี่ครับสิเปิดแล้วก็ ชาร์จตรงนี้เลยนะครับผม ชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแดงตัดน้ำเงินนะครับเนี่ยน้ำเงินตรงหน้านิดนึงแล้วก็แดงนะครับผม ตะกร้าสามารถถอดได้นะครับ เก็บของได้มีฝาปิดนะครับ รูดนะครับ ก็ กุญแจนะครับมี2ดอกครับ1ล็อกครับ เสียบเข้าไปเปิด1ล็อกไฟนี้จะติดนะครับ แต่ไฟหน้าไม่ติดนะครับผม ถ้าเปิดอีกล็อกนึงก็คือไฟหน้าจะติดนะครับ ตอนเบรกนะครับ เบรกมีระบบตัดไฟนะครับดูไฟท้ายนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวครับเห็นไหมฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ คันเร่งนะครับ แบบบิดนะครับผมเนี่ย เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ บิดเร็วก็ออกตัวเร็วบิดช้าก็ออกตัวช้านะครับ นี่นะ นี่ครับ มีสถานะไฟบอกตรงนี้นะครับ สวยมากครับผมก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 085 ครับ 0424930 นะครับ ย้ำนะครับ 0850424930 ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม และยังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อม รถแบตแล้วก็ จำหน่ายอะไหล่จักรยานนะครับ รับตกแต่งรถนะครับผม ราคาเป็นกันเองเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเข้าไปชมสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.toysmarketonline.com ได้นะครับผม นะมีสินค้าให้คุณลูกค้าได้เลือกมากมายเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเนาะ ถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้สวัสดีครับ